โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โดยมีจำนวนนักเรียน แปดร้อยสามสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบหก คน บริหารงานโดย นายธรรมนูญวิชาหา ผู้อำนวยการโรงเรียนเจียงทองพิทยาคม และนายวิษณุแก้วไตรรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีการบริหารขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล พัฒนาตนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียน ผ่านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม ขอนำเสนอร่องรอยหลักฐาน การตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สามารถในการรับและส่งสาร ใช้ภาษาถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้สึก และทัศนะของตนเอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และประสบการณ์รวมทั้งการเจรจาต่อรอง เพื่อขจัดและลดปัญหาความขัดแย้ง สอง ความสามารถในการคิด ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดอย่างสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ หรือสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับตนเองและสังคมได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่ง รักชาติศาสตร์กษัตริย์ ผู้เรียนแสดงออกถึงการเป็นพลเมืองดีของชาติ ธำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย ศรัทธา ยึดมั่นในศาสนา และเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต ผู้เรียนยึดมั่นในความถูกต้อง ประพฤติตรงตามความเป็นจริงต่อตนเองและผู้อื่น สาม มีวินัย ผู้เรียนยึดมั่นในข้อตกลง กฎเกณฑ์ และระเบียบข้อบังคับของครอบครัว โรงเรียน และสังคม สี่ ใฝ่เรียนรู้ ผู้เรียนมีความตั้งใจ เพียรพยายามในการเรียน แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ห้า อยู่อย่างพอเพียง ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล รอบคอบ มีคุณธรรม มีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี หก มุ่งมั่นในการทำงาน ผู้เรียนมีความตั้งใจ และรับผิดชอบในการทำหน้าที่ ด้วยความเพียรพยายาม อดทน เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย เจ็ด รักความเป็นไทย ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจ เห็นคุณค่า ร่วมอนุรักษ์ สืบทอดภูมิปัญญาไทย แปด มีจิตสาธารณะ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น ชุมชน และสังคม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีการวางแผน กำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สอง ผู้เรียนสามารถนำแผนการเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้ มีผลงาน ชิ้นงานเชิงประจักษ์ สาม ผู้เรียนสามารถประเมินผลความก้าวหน้าของการเรียนรู้ และนำไปสู่การพัฒนาตนเองได้ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา หนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา สอง จัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของสถานศึกษา หนึ่ง กำหนดนโยบายทิศทางการบริหาร และการจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา สอง กำหนดกลยุทธ์และแผนงานของสถานศึกษาที่สามารถวัดความสำเร็จได้ และมีการประเมินอย่างต่อเนื่อง สาม สื่อสารและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล หนึ่ง การบริหารจัดการหลักสูตรการสอน สอง ส่งเสริม กระตุ้น ชี้แนะ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เห็นความสำคัญของการดำเนินงาน สาม ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สอง การพัฒนาความรู้ ทักษะเกิดความก้าวหน้าทางด้านวิชาชีพ หรือหน้าที่การงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศ ปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ หนึ่ง จัดให้มีการนิเทศ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู สอง จัดให้มีการประเมินการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อการสนับสนุนการจัดการศึกษา หนึ่ง มีระบบและอุปกรณ์เทคโนโลยีในการสนับสนุนการจัดการศึกษา สอง ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนให้ใช้สื่อและอุปกรณ์อย่างเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ที่มีความปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ หนึ่ง มีอาคารสถานที่พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอต่อผู้เรียน สอง มีการบำรุงรักษา มีมาตรการด้านความปลอดภัยของอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวก สาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ หนึ่ง มีการจัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด สอง มีห้องหรือมุมปฐมพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล สาม มีบริการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี มีการป้องกันความเจ็บป่วยของผู้เรียน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน หนึ่ง การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองผู้เรียน มีการประเมินความเสี่ยง มีการคัดกรองเบื้องต้น อย่างเป็นระบบเพื่อช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชนเพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง การให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน สอง มีการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกในรูปแบบที่หลากหลาย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ หนึ่ง มีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง มีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ หนึ่ง มีการจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอง มีการจัดกิจกรรมบูรณาการ การส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่ง วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สอง มีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล และ ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่อง และในก้าวต่อไป โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม ยังคงมุ่งเน้นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดี คนเก่ง และยังประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ สืบไป